ครับผมครับพี่น้องครับ สำหรับเช้าๆ มื้อนี้ก็มาพ้อๆ ผมครับ กับหมิงพันธุ์ข้าวและหมิงพันธุ์เผือกคอคนเลี้ยงควายนะครับ ครับ สำหรับเช้ามื้อนี้ก็เป็นวันที่ 10 พฤษภานะครับ หลังจากเมื่อวานนี้นะครับ วันพืชมงคลจรดพระนังคัลแรกนาขวัญนะครับ 9 พฤษภานะครับ ก็ฝนก็ได้ตกลงมานะครับ ครับ สองรอบนะครับ ครับ ก็ช่วงหัวค่ำกับช่วงค่อนสิแจ้งนะครับ ครับ นะ ตอนนี้ก็คือนี่แหละครับ บรรยากาศฟ้าหลังฝนนะครับ อันนี้ก็ได้ไถฮุดไว้แล้วนะครับ ก็เตรียมนะครับ เอาข้าวปลูกลงได้นะครับ เพราะว่าแปลงนี้ท่งนี้นะครับ น้ำมาสามรอบแล้วนะครับ รอบนี้รอบที่สามนะครับ ก็คือเตรียมตัวไถฮุด แล้วก็เอาข้าวปลูกลงตกกล้านะครับ นะครับ สำหรับพื้นที่นี้นะครับ คาดว่าน่าจะปลูกหอมสยามนะครับ หรือบ่กะสกล 72 นะครับ กข 24 นะครับ พื้นที่ข้างหลังก็จะเป็นพะลานหินที่ใส่ตากข้าวนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแปลงนะครับ แล้วก็ฝนตกนะครับ พิกัดอยู่นี่ครับ ตำบลเจียด อำเภอเขมราฐนะครับ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ สำหรับเช้าวันที่ 10 นะครับ กบเขียดนะครับ อึ่งกะฮ้องสนั่นนะครับ นี่ครับ บรรยากาศหน้าเถียงนานะครับ นี่ครับ ข้างหลังก็จะเป็นเถียงนาผมนะครับ ครับ ทางพุ้นก็จะเป็นพะลานหินตากข้าวนะครับ พื้นที่ข้างเคียงก็เฮ็ดนาหว่านเบิดนะครับ ครับ ที่เหลือจะเอาไว้ดำอยู่ประมาณไร่กว่าๆ นี่แหละครับ นะครับ เต็มที่ก็ 2 ไร่นะครับ โดยพื้นที่นะครับ ส่วนข้างเคียงเพิ่นก็ทำการหว่านหมดแล้วเรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาอัปเดตนะครับ นี่ครับ น้ำเต็มครับ ท่งนี้นะครับ ท่งนี้ก็จะเป็นนาตีนบ้านนะครับ กะว่าแต่ฝนตกมา น้ำก็จะไหลลงมาจากทางพะลานหินมาแน่นะครับ ไหลลงจากบ้านแน่นะครับ น้ำก็จะดีกว่าหมู่ หลายกว่าหมู่นะครับ ส่วนท่งอื่นจะเป็นจั่งใดนะครับ เดี๋ยวจะพาพี่พาน้องไปอัปเดตไปชมนะครับ สำหรับ หน้าเมล็ดพันธุ์นะครับ ครับสำหรับแปลงหนึ่งก็ได้ตกไว้ก็เป็นแปลงกล้าแห้งนะครับ ตกแห้งนะครับ เดี๋ยวจะพาพี่พาน้องครับไปชมนะครับว่ามันเป็นแนวใดนะครับ ส่วนแปลงนี้เตรียมตัวเอาเข้าปลูกลงนะครับ ตกกล้าได้แล้วนะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ